เพื่อนๆ คะ เพื่อนๆ เคยคิดเหมือนเราไหมคะว่าน้ำที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยมีคุณสมบัติในการนำไฟฟ้าหรือเปล่า
แต่บางครั้งพวกเราเคยได้ยินจากข่าวหรือว่าทีวีว่าน้ำสามารถนำไฟฟ้าได้ แต่ในขณะเดียวกันคุณครูก็เคยบอกเราว่าน้ำไม่สามารถนำไฟฟ้าได้แล้วอย่างนี้เราควรเชื่อใครดี
แล้วอย่างนี้เราควรเชื่อใครดีคะ วันนี้เราจะมาร่วมกันค้นหาคำตอบด้วยการทดลองจริงๆนะคะ เพื่อพิสูจน์ว่าน้ำหรือของเหลวแต่ละชนิดเนี่ยมีคุณสมบัติในการนำไฟฟ้าหรือเปล่า โดยเราจะแบ่งกลุ่มเพื่อเตรียมของเหลวทั้งหมด สาม ชนิด คือ น้ำเปล่า น้ำเกลือ หรือเครื่องดื่มที่มีน้ำตาล เช่น น้ำอัดลมค่ะ
จากนั้นนะคะเราจะใช้อุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ที่ได้เตรียมไว้ได้แก่ เครื่องวัดกระแสไฟฟ้ากระแสตรง หลอดไฟ สายไฟ เข็มหมุด บีกเกอร์ กระบอกตวง และขวดลูกชมพู่ค่ะ โดยเริ่มจากเตรียมตัวอย่างของเหลวโดยใช้กระบอกตวง ตวงของเหลวแต่ละชนิดลงในแก้วบีกเกอร์ ให้ได้ปริมาณแก้วละ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรค่ะ
จากนั้นปรับแรงดันไฟฟ้าด้วยเครื่องจ่ายไฟฟ้ากระแสตรงให้มีขนาดแรงดันไฟฟ้าเท่ากับ สิบสอง โวลต์ แล้วต่อวงจรไฟฟ้าให้เข้ากับหลอดไฟ เพื่อตรวจสอบการไหลของกระแสไฟฟ้า หลังจากนั้นจะนำปลายสายไฟที่หนีบเข็มหมุดไว้ทั้งสองข้างจุ่มลงในของเหลวแต่ละชนิด โดยให้ปลายเข็มหมุดห่างกันประมาณ ศูนย์จุดห้า เซนติเมตรค่ะ
หลังจากนั้นนะคะ เราจะสังเกตปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นที่ปลายเข็มหมุด และอ่านค่าที่ได้จากเครื่องจ่ายไฟฟ้ากระแสตรง และจดบันทึกลงในแบบบันทึกผลการทดลอง และช่วยอธิบายผลสังเกตว่าหลอดไฟสว่างหรือไม่สว่าง ถ้าหลอดไฟสว่างแสดงว่าของเหลวชนิดนั้นสามารถนำไฟฟ้าได้ แต่ถ้าเกิดว่าหลอดไฟไม่สว่าง แสดงว่าของเหลวชนิดนั้นไม่สามารถนำไฟฟ้าได้ ทั้งนี้คุณครูคอยอยู่ข้างๆ เพื่อดูแลความปลอดภัยและให้คำแนะนำทุกขั้นตอน เพื่อให้การทดลองดำเนินไปอย่างถูกต้องและสมบูรณ์แบบ
หลังจากทำการทดลองเสร็จสิ้นแล้ว เราจะมาช่วยกันบันทึกผลการทดลอง โดยเปรียบเทียบของเหลวแต่ละชนิดว่าของเหลวชนิดนั้นจะทำให้หลอดไฟสว่างหรือไม่สว่าง รวมถึงวิเคราะห์ความแตกต่างที่เกิดขึ้นโดยสรุปได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง น้ำเปล่าหรือน้ำบริสุทธิ์ ไม่มีคุณสมบัติในการนำไฟฟ้า โดยวัดค่ากระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านได้ ศูนย์ แอมแปร์ หลอดไฟไม่สว่างค่ะ
สอง เกลือ นำไฟฟ้าได้ดีมากๆเลยค่ะ วัดค่ากระแสไฟฟ้าได้ ศูนย์จุดสามห้าห้า แอมแปร์ หลอดไฟสว่างที่สุดเลยค่ะ และรองลงมาคือน้ำอัดลม มีคุณสมบัติในการนำไฟฟ้าได้ในระดับปานกลาง วัดค่ากระแสไฟฟ้าได้ ศู ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งห้า แอมแปร์ หลอดไฟสว่างเล็กน้อยค่ะ
จากนั้นเราจะร่วมกันอภิปรายปัจจัยอะไรในของเหลวที่ทำให้เกิดความแตกต่างนี้ เช่น สารที่ละลายในของเหลว อย่างเกลือ และแร่ธาตุต่างๆ ซึ่งอาจส่งผลให้เกิดไอออนที่ช่วยในการนำไฟฟ้า นอกจากนี้เราได้ค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่มเติมจากแหล่งความรู้ เช่น อินเทอร์เน็ต และหนังสือวิทยาศาสตร์ เพื่อทำความเข้าใจเพิ่มเติมเกี่ยวกับบทบาทของไอออนในของเหลว ทำให้ทราบถึงเหตุผลที่น้ำบริสุทธิ์ไม่สามารถนำไฟฟ้าได้ค่ะ แต่ที่น้ำสามารถนำไฟฟ้าได้นั้น เกิดจากสิ่งที่เจือปนอยู่ในน้ำหรือสิ่งสกปรกที่อยู่ในน้ำ จึงทำให้มีคุณสมบัติในการนำไฟฟ้าได้นั่นเองค่ะ
เมื่อได้ข้อสรุปแล้วนะคะ เราจะช่วยกันทำสื่อประชาสัมพันธ์ เช่น โปสเตอร์ และให้พี่ๆในโรงเรียนช่วยเป็นนักแสดงในคลิปวิดีโอ เพื่อเผยแพร่ความรู้ให้กับเพื่อนๆ ในโรงเรียนและคนรอบข้าง รวมถึงประชาสัมพันธ์คลิปวิดีโอในแอปพลิเคชัน TikTok ว่าน้ำหรือของเหลวชนิดใดบ้าง มีคุณสมบัติในการนำไฟฟ้า เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้น
ประโยชน์จากการทดลองนี้ช่วยให้พวกเราได้เข้าใจถึงอันตรายของน้ำที่ทำให้เกิดการนำไฟฟ้าในชีวิตประจำวัน และเรียนรู้วิธีการป้องกันอุบัติเหตุจากการนำไฟฟ้าในพื้นที่เปียก เช่น ไม่จับปลั๊กไฟในขณะที่มือเปียก นอกจากนี้พวกเรายังสามารถเผยแพร่ความรู้นี้เพื่อสร้างความตระหนักถึงเรื่องความปลอดภัยให้กับเพื่อนๆ และบุคลากร เช่น การระวังอุปกรณ์ไฟฟ้าในบริเวณที่มีน้ำ เพื่อป้องกันอันตรายและสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยในโรงเรียนและที่บ้านด้วยนะคะ
เพื่อป้องกันอันตรายและสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยในโรงเรียนและที่บ้านด้วยนะคะ